สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวของ Bitcoin กันบ้างบอกว่าผู้ก่อตั้ง Ethereum เรียก Bitcoin Cash ว่าเป็นความล้มเหลว แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูกันนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลย นายวิตาลิก บูตาลินผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum ได้โพสต์ทวิตในวันปีใหม่ เพื่อเน้นย้ำให้เห็นถึงสิ่งที่พวกเขาพูดเกี่ยวกับพื้นที่บล็อกเชนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาว่ามุมมองเหล่านั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง เขายังกล่าวว่าในหัวข้อทวิตที่แยกออกมา บูตาลินได้แชร์อีกมุมมองหนึ่งของพวกเขาเกี่ยวกับ Bitcoin Cash ซึ่งเป็นเหรียญเอาคอยที่ถูกสร้างขึ้นในปี 2017 จากการ hard fork ของ Bitcoin เขาบอกว่าผมได้มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับ Bitcoin Cash เพราะผมเห็นด้วยกับข้อโต้แย้งในการเพิ่มความจุให้กับบล็อกในสงครามการปรับขนาดมากกว่า ข้อโต้แย้งในการเลือกใช้บล็อกขนาดเล็ก บูเตลินเขียนทวิตเมื่อวันเสาร์โดยอ้างอิงจากทวิตเก่าที่เขาเขียนไว้ในปี 2017 เขายังบอกว่าสำหรับสาเหตุที่โปรเจกต์ล้มเหลวนั้นวิตาลิกเชื่อว่ามันเป็นผลมาจากชุมชนที่ก่อตัวขึ้นจากการก่อกบฏ แม้ว่าพวกเขาจะมีเหตุผลดีในการพัฒนาโปรเจกต์แต่ชุมชนลักษณะนี้มักจะมีปัญหาในระยะยาว เพราะพวกเขามองเห็นคุณค่าของความกล้าหาญมากกว่าเรื่องของความสามารถ และผู้ร่วม กันด้วยแนวคิดของการต่อต้านมากกว่าที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างสามัคคี อย่างไรแล้วทุกคนก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกับเว็บไซต์อื่นหรือว่าข่าวอื่นๆได้ คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใด Bitcoin Cash เปิดตัวในเดือนสิงหาคม 2017 ด้วยการ Hard Fork แยกตัวออกจากเครือข่ายของ Bitcoin โดยมีเป้าหมายที่จะเพิ่มการรับรอง ปริมาณธุรกรรมให้สูงขึ้นและลดค่าธรรมเนียมให้ถูกกว่าจากการเพิ่มขนาดให้กับบล็อก หลังจากที่ Bitcoin Cash ประสบความสำเร็จในขั้นต้น และก็สามารถแซงหน้า Ethereum ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งเหรียญ crypto เบอร์ 2 ของโลกได้สำเร็จในช่วงกลางเดือนพฤศจิกา 2017 วิตาลิกก็ได้ออกมาทวิตยอมรับว่า Bitcoin Cash ถือเป็นคู่แข่งที่ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับการใช้ชื่อของ Bitcoin ก็จะบอกว่านี่ก็อาจจะเป็นความคิดเห็นของ นายวิตาลิกหรือว่าอาจจะเป็นมุมมองของเขาที่เขามอง Bitcoin ในรูปแบบของเขาหรือว่าใน ความคาดหมายหรือว่าความคาดเดาของเขา อย่างไรแล้วข้อมูลนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดเพื่อนก็สามารถที่จะหาข้อมูลอื่นมาวิเคราะห์เปรียบเทียบกันได้ ก็จะบอกว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงถ้ายิ่งเป็น crypto เคอเรนซีแล้วก็จะยิ่งเสี่ยงมากๆทุกคนก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกับเว็บไซต์อื่นหรือว่าข่าวอื่นๆได้ คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใด สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า